เข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับ วันนี้เรามาพบกับสรุปหนังสือแบบคัดสรรนั่นเองนะครับ ไม่ได้เจอกันนานกับหนังสือสรุปแบบคัดสรรนั่นเองนะครับ ก็หนังสือที่ว่าความลับเรื่องเงินที่แม่อยากสอนลูกก่อนตายนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นของสำนักพิมพ์บิงโกะนั่นเองนะครับ เอาล่ะทีนี้ครับ ในช่วงแรกครับเขาบอกว่าอย่าไปเชื่อ คำคนที่บอกว่าถึงจะไม่มีเงินก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ เพราะถ้าไม่มีเงินความสุขที่มีอยู่ก็จะพังทลายลงนั่นเองนะครับ การมองโลกในแง่ดีโดยประมาณและไม่ชัดเจนนั้นเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่งครับ เพราะเมื่อความเป็นจริงอันโหดร้ายมาถึง เราขนาดนั้นนะ อาจจะพังทลายในพริบตาก็ได้นะครับ การมีศรัทธาว่าเราจะต้องมีชีวิตรอดเป็นเรื่องที่ดีก็จริงครับ แต่เราต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้ายที่เจออยู่ทุกวันด้วยนั่นเองนะครับ แม่หวังว่าลูกจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีอย่างมีเหตุผล เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แต่ยังคงมีทัศนคติที่เป็นกลางต่อความเป็นจริง เพื่อพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตก็ได้ คนที่หิวโหยจะใจร้อนและ แบบหันหลังหรือพลุดพล่านหรือโพดโผนอะไรประมาณนี้แหละครับ พอใจกับรางวัลเล็กๆน้อยๆและต้องการรางวัลในทันที แทนที่จะรอรับรางวัลอันยิ่งใหญ่ในอนาคต ความหิวจะส่งเสียต่อการตัดสินใจณขณะนี้นั่นเองนะครับ เราไม่ควรปักใจเชื่อเรื่องสถิตินะครับ และคำพูดที่ว่าถ้าคุณลงทุนที่นี่คุณจะได้กำไรอย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกครับว่าหากมีคนมาชวนท่านฟังลงทุนเนี่ย อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ อย่าคิดว่ามันกำลังกำลงกำไรอะไรง่ายขนาดนั้นนะครับ บอกเลยว่าอาจจะเจอสิ่งที่ผิดปกติก็ได้นะครับ เราควรจะยอมรับ ความจริงที่ว่าสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการลงทุนอย่างถี่ถ้วนนั่นเอง ยิ่งเรื่องที่ตัดสินใจมีความสำคัญมากเท่าไหร่ครับ การดูแลจิตใจและร่างกายของเราไม่ให้เหนื่อยล้าก็ยิ่งสำคัญมากขึ้นเท่านั้น เราต้องตัดสินใจ เวลาร่างกายที่อยู่ในสภาพดีเท่านั้นนะครับ สุขภาพจิตดี สุขภาพกายดี การตัดสินใจเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ปรัดปรูดมากนะครับ ทีนี้ครับ การคิดไปเองว่ารู้ดีนั้นน่ากลัวมากครับ เพราะทันทีที่เรา ถูกลดความระมัดระวังลงเนี่ย ความชะล่าหัวใจเนี่ยจะดักจับลูกและขโมยเงินไปในทันทีนะครับ น่าเศร้ามากครับ เพราะลูกจะรู้ความจริงข้อนี้อาจจะหลังจากที่สูญลูกของเราขนาดนั้นน่ะสูญเสียเงินไปทั้งหมดแล้วก็ได้นะครับ ไม่มีประโยชน์ที่จะโทษคนที่แนะนำหุ้นหรือตำหนิยูทูบเบอร์นะครับ และข่าวเศรษฐกิจที่กระตุ้นให้คนซื้ออสังหาริมทรัพย์ เพราะเงินหายไปหมดแล้วครับ ท้ายที่สุดแล้วครับ นี่คือหน้าที่ของลูกที่จะต้องปกป้องเงินของตัวเองทุกเวลานั่นเองนะครับ รอบตัวเรามีโอกาสซ่อนอยู่มากมายครับ แต่พอเราทำแต่สิ่งเดิมๆซ้ำๆ พบปะผู้คนเดิมๆซ้ำๆ และใช้เวลาในวันนี้ไม่ต่างจากเมื่อวานเลยนะครับ เราจึงมองไม่เห็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นในทันทีนะครับ นี่เหตุผลที่ว่าลูกไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ไฮเบิร์ต ไอน์สไตน์นะครับ นักวิทยาศาสตร์กล่าวไว้ว่านะครับ มีคนบ้าเท่านั้นที่ทำสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำซากนะครับ แล้วคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปเรื่อยๆ ดังนั้นครับท่านฟังทุกท่านครับ ถ้าอยากรวยเนี่ยลองเปลี่ยนเวลาที่ใช้ เปลี่ยนสถานที่ <laughs> เปลี่ยนสถานที่ที่อยู่นะครับ หรือเปลี่ยนผู้คนที่พบเจอนะครับ แล้วโอกาสของความมั่นคงมั่งคั่งที่อยู่รอบตัวเราแต่มองไม่เห็นก็จะค่อยปรากฏตัวขึ้นมานั่นเองนะครับ อย่างที่บอกครับว่าผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆนะครับ ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยนั่นเองนะครับ ชอบบอมเป็น หลายบุคลิกนั่นเองนะครับ อาจจะเจอในบุคลิกที่ผมกวาด ขยะอยู่ก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ทำให้ผมเจอคนมากมายนะครับ ทำให้ผมได้เรียนรู้มากมายนะครับ ยิ่งไปเจอผู้คนในดิสนีย์โตเกียวเนี่ยสุดยอดไปเลยครับ เจออะไรแปลกๆเยอะมากนะครับ ยิ่งดิสนีย์ใน ในรีสอร์ทที่นั่นนะครับ ที่จองยากมากนะครับ ต้องใช้คนจองให้นะครับ คืนหนึ่งนี้ก็ตกประมาณ สามหมื่น up นะ สามหมื่น บาท up นะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ ก็เจอคนแปลกๆดีนะครับ เจอคนที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์ที่แบบ เขามาค้นพบวัยเด็กในที่นี่นั่นเองนะครับ ถ้าฟังลองมาดูก็ได้นะครับ เพราะว่าท่านฟังเนี่ยลอง ค้นพบอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับ หากอยากจะเจอมิกกี้เมาส์หรืออะไรก็ได้แต่ที่เราหายไปในวัยเด็กนั่นเองนะครับ เราจะค้นพบอะไรใหม่ๆนั่นเองนะครับ อย่างที่ไฮเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่านะครับ คนบ้าเท่านั้นที่แต่ทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆ แล้วคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างนั่นเองนะครับ เอาละนะครับ ทีนี้ ขอบคุณท่านฟังท่านสุดหัวใจจริงครับ ขอบคุณมาโดยตลอดเลยนะครับ ช่วงนี้ครับผมมีอะไรทำเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีอะไรที่เดินทางเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ยังไม่หายไปไหนครับ ยังกลับมาอยู่เสมอนะครับ รักท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe ทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมครับ สมาธิเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ มันสามารถเปลี่ยนบุคลิกภาพ แล้วก็เปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่ๆเอ้ย เดิมๆได้เป็นใหม่ๆได้นั่นเองนะครับ รักท่านฟังท่านครับ ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ เอ้า ยังมีอีกตอนหนึ่งนั่นเองนะครับ เอาล่ะ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่คอยสนับสนุนผมตลอดเวลานะครับ ขอบคุณไปถึงสิ่งที่มองเห็นและมองเห็นสิ่งที่สัมผัสได้สัมผัสไม่ได้ พิมพ์ยันที่เขาเจ้าทุกสาเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงพลังงานที่เรียกว่าเงินที่ไหลเวียนในตัวผมถึง แปดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และทองหลายพันดอลลาร์เลยทีเดียว ขอบคุณท่านทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ ถ้ายังไม่นอนยังมีตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ